นิทานชาดกเรื่อง วัณณุปถชาดก คุณของความเพียรไม่เกียจคร้าน ในอดีตกาล ณ เมืองพาราณสี พระโพธิสัตว์เกิดเป็นพ่อค้าคนหนึ่ง บรรทุกสินค้าไปขายต่างเมืองเป็นประจำ คราวหนึ่ง พ่อค้าและบริวารนำสินค้าบรรทุกเกวียน500เล่ม เดินทางข้ามทะเลทรายที่แห้งแล้งทุรกันดาร เนื่องจากผืนทรายร้อนจัดมาก จึงต้องหยุดพักผ่อนในเวลากลางวัน ต่อเมื่อรับประทานอาหารเย็นแล้ว จึงเดินทางต่อไป เมื่อพ่อค้าและบริวารเดินทางรอนแรมใกล้จะถึงจุดหมายปลายทาง เหลืออีกหนึ่งคืนก็จะข้ามพ้นเขตทะเลทราย พ่อค้าและบริวารต่างชะล่าใจ เมื่อรับประทานอาหารเย็นแล้ว ก็ใช้น้ำและฟืนจนหมดสิ้น ครั้นถึงเวลากลางคืนก็ออกเดินทาง ผู้นำทางซึ่งนั่งดูทิศทางจากดวงดาวบนท้องฟ้า เผลอหลับไปด้วยความอ่อนเพลีย กองเกวียนจึงเดินหลงทาง เช้าวันรุ่งขึ้นก็เดินวนกลับมาอยู่ที่เดิม บริวารทั้งหลายรู้สึกอ่อนล้าและหิวโหย ฟืนและน้ำสำหรับหุงหาอาหารไม่มีเสียแล้ว ต่างพากันท้อแท้ทอดอาลัยไปตามๆกัน พ่อค้าเห็นดังนั้นจึงคิดว่า ถ้าเราละความเพียรเสียอีกคน หมู่คณะก็จะถึงความตายเป็นแน่แท้ เราควรจะออกเดินสำรวจดูบริเวณโดยรอบ เพื่อจะมีอะไรให้ประทังชีวิตไปบ้าง เมื่อคิดดังนั้น พ่อค้าจึงออกเดินสำรวจดู และได้พบว่ามีหญ้าแพรกกอหนึ่งขึ้นอยู่ ซึ่งแสดงว่าได้รับความชื้นจากแหล่งน้ำเบื้องล่าง จึงกลับไปบอกบริวารให้มาช่วยกันระดม ขุดพื้นทรายใต้ก่อหญ้านั้น ครั้นขุดลึกไปถึง60 ศอกก็ยังไม่พบน้ำ กลับพบแต่แผ่นหินขวางอยู่ เหล่าบริวารเห็นดังนั้นก็พากันหมดหวัง ทอดอาลัยยิ่งขึ้น ท้อแท้ละความเพียรไปหมดสิ้น พ่อค้านายกองเกวียนมิได้ท้อใจ ลองแนบหูฟังที่พื้นหิน ได้ยินเสียงน้ำไหลอยู่เบื้องล่าง จึงบอกคนรับใช้ส่วนตัว ให้เอาค้อนเหล็กทุบหินจนแตก ก็ปรากฏเป็นลำน้ำพุ่งขึ้นมา ราวกับลำตาล ทุกคนดีใจเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ ที่ได้น้ำมาดื่มมากิน หุงหาอาหารรับประทาน ครั้นตกกลางคืนจึงออกเดินทางอีกครั้ง และถึงที่หมายในวันรุ่งขึ้นอย่างราบรื่น เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสวัณณุปถชาดกจบแล้ว ได้ตรัสพระคาถาว่า ชนทั้งหลายผู้ใดไม่เกียจคร้าน ขุดภาคพื้นที่หนทางทราย ได้พบน้ำกลางทะเลทรายนั้นฉันใด มุนีผู้ประกอบด้วยความเพียรและกำลัง ไม่เกียจคร้าน พึงได้ความสงบใจฉันนั้น ข้อคิดจากชาดก คนส่วนมากเมื่อเห็นว่างานใกล้จะสำเร็จ มักจะประมาท ทำให้เกิดความเสียหายเพราะคาดไม่ถึง ดังคำว่าเรือล่มเมื่อจอด ดังนั้นผู้นำที่ดีควรติดตามควบคุมงานอยู่เสมอ โดยเฉพาะเมื่อใกล้เสร็จต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ผู้นำที่ดีจะต้องให้กำลังใจเป็น เพราะทุกคนต้องการกำลังใจ แม้ผู้ที่สะสมบุญบารมีมากพอที่จะเป็นพระอรหันต์แล้ว ก็ยังต้องการกำลังใจเช่นกัน อันหนึ่งผู้นำที่ดีต้องทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตร ไม่ใช้อำนาจบาตรใหญ่อย่างเดียว การเป็นกัลยาณมิตรนั้นต้องทำหน้าที่สำคัญ4ประการ คือ1เป็นพ่อแม่คอยปกป้องผองภัยแก่ลูก 2เป็นเพื่อนคอยเตือนสติให้ได้คิด 3เป็นแพทย์คอยดูแลเมื่อเจ็บไข้ได้ป่วย และ4เป็นครูผู้ส่องประทีปภายใน คือให้ปัญญาความรอบรู้